วันนี้มี case study ที่แปลกๆทีเดียวน่าศึกษา มาจากอเมริกา ท่านก็บอกชื่อบอกนามสกุลบอกอะไรต่ออะไรบอกเรื่องการทำบุญอะไรมานะ ก็มีย่อๆอย่างนี้ว่า ผมเกิดมาตามทะเบียน วงเล็บเท่าที่ทราบ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2494 วงเล็บปีเถาะ เกิดมาชาตินี้ ไม่เคยพบบิดาและมารดาที่แท้จริงเลย ทราบประวัติเดิมจากญาติผู้ใหญ่ว่า คุณย่าบุญธรรม เป็นคนนำมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นทารก อายุได้เพียง 15 วัน หลังจากแม่บุญธรรมและคุณย่าเสียชีวิต ตอนนั้นผมถึงได้รู้ว่าผมนั้นไม่ได้ใช่ลูกที่แท้จริง จากญาติพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นผมอายุได้ 17 ปี นับแต่นั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไป และก็ได้ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 19 ปี มาเรียนและก็ทำงานตามลำพังที่อเมริกา ใช้ชีวิตเรียบง่าย และก็ได้มีโอกาสเข้าวัดไทยในสมัยหลวงเตี่ย ซึ่งผมได้มีโอกาสรับใช้หลวงเตี่ยทุกครั้ง ทุกครั้งที่ผมทำบุญ ผมจะอธิษฐานให้กับบิดามารดา ทั้งที่ก็ไม่เคยรู้ว่าท่านทั้งสองชื่ออะไร มีชีวิตอยู่หรือไม่ และก็อธิษฐานให้กับบิดามารดาวงเล็บบุญธรรม และญาติที่มีบุญคุณด้วยทุกครั้ง ได้สร้างพระประจำตัวให้กับบิดามารดา ผมอยากทราบว่า ผมเคยมีกรรมอันใดถึงไม่เคยพบกับบิดามารดาที่แท้จริง แม้แต่ชื่อของท่านเองผมก็ยังไม่ทราบ และเพราะอะไรชีวิตผมจึงได้เกิดอยู่ในพุทธศาสนา และที่สำคัญได้อยู่ในหมู่คณะ ของหลวงพ่อหรือไม่ นี่ท่านก็มีส่วนอย่างสำคัญในการช่วยสร้างวัดพุทธเมวูด อะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยเนี่ย ทำมาหลายแห่ง นี่นะจ๊ะนี่ก็ ฟังแล้วนี่ มันก็ทำให้เกิดธรรมสังเวชไม่ทราบว่าฟังอยู่หรือเปล่านะ เพราะวันนี้ หลับตาหยิบสุ่มลงไป เสียงบารมีที่นิ้ว ไม่ทราบเลยว่าบิดามารดาจริงๆเนี่ยคือใครชื่ออะไร นี่คือ case study ที่น่าศึกษาสำหรับวันนี้ ก็คงจะต้อง ฝันในฝันนั่นแหละ ก็ทำฝันในฝันยังเคยนั่นเนาะ
ครับ
มีอยู่ชาติหนึ่งท่าน เป็น ลูกที่เอาแต่ใจตัวเอง พ่อแม่อบรมสั่งสอนยังไงก็ดื้อๆแล้วก็หนีออกจากบ้านไปตามภาษาวัยรุ่นวัยหนุ่ม พ่อแม่ตักเตือนยังไงก็แล้วแต่ก็อย่างนั้นแหละ แล้วมักจะพูดกับพ่อแม่ว่า แม่ เบื่อจังเลยชอบบ่นเรื่อยๆสอนเรื่อยๆรู้แล้วนะทุกเรื่องไม่มีพ่อแม่ก็ได้ ไม่น่าจะเป็นผังสำเร็จได้นะแต่พูดบ่อยๆด้วยจิตที่เป็นอกุศล ไม่มีพ่อมีแม่ก็ได้จะได้ไม่ต้องสั่งสอนไง แต่ว่าพอ ไปมีครอบครัวในภายหลังอายุเยอะๆก็กลับมาขอเข้ามา แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับหมู่คณะของเรา ได้สร้างบุญร่วมกัน นี่ก็ ชาติหนึ่งเป็นวจีกรรม อีกชาติหนึ่งวิบากกรรมตามมา จากความตระหนี่นั่นแหละทำให้เกิดเป็นคนจน ฐานะยากจนลำบาก แต่ก็ไปมีครอบครัวก็ลำบากยิ่งขึ้น มีลูกก็ ไม่มีปัญญาจะไปเลี้ยงไม่มีทรัพย์จะไปเลี้ยง แต่ก็รักลูก ไม่รู้ทำไงก็เอาลูกไปวางเอาไว้ทิ้งหน้าบ้านคนที่มีฐานะนั่นแหละ ของคนมีฐานะ คนที่มีฐานะก็เอาไปเลี้ยงเอาไว้ พอตัวเองอายุมากเข้า ก็มาเจอหมู่คณะแล้วก็สร้างบุญร่วมกันมา วิบากกรรมสองอย่างนั่นแหละคือวจีกรรม ที่พูดกับพ่อกับแม่ ไม่มีพ่อมีแม่ก็ได้ กับกรรมที่เอาลูกของตัวไปทิ้งเอาไว้ เนี่ยดูนะเกิดความรัก แล้วก็พอให้โอกาสเขามาเกิดแต่ดีไม่ไปทำแท้งเนี่ย แต่มันไม่เลี้ยงเขาน่ะเพราะฉะนั้นวิบากกรรมนี้ จึงทำให้ไม่รู้ว่าพ่อแม่คือใครก็ไม่รู้ ดังนั้นใครที่มีพ่อมีแม่เนี่ยนะถือว่าโชคดีนะ ไปกราบเช้ากราบเย็นกันนั่นเถอะให้ดีแล้วก็พูดกับท่านดีๆกันแล้วกัน ไม่งั้นจะมีวิบากกรรมมันอย่างนี้ เพราะกรรมนั้นทำให้ไม่เคยพบกับบิดามารดาที่แท้จริงเลย แม้แต่ชื่อ ของบิดามารดาก็ไม่รู้ เรื่องราวประวัติความเป็นมาบิดามารดาก็ไม่รู้ นี่วจีกรรมนะจ๊ะ เพราะทำบุญในพระพุทธศาสนา จึงมาเกิดในร่มเงาพุทธศาสนา และก็มีโอกาสได้มาสนับสนุน พระพุทธศาสนามุนชาติปัจจุบัน และเพราะว่าได้ทำบุญร่วมกับหมู่คณะของเรา จึงมีโอกาสได้มาเจอและก็มาสร้างบุญร่วมกันอีกนี่แหละ เพราะฉะนั้นเรื่อง case study อันนี้ เป็นสิ่งที่ จะต้องศึกษาแล้วก็ไปสอนลูกสอนหลานเอาไว้ให้ดี ว่าการกระทำทุกอย่าง ทางกาย วาจาและทางใจ แม้เพียงนิดก็มีผล ไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ตาม เพราะเรายังตกอยู่ในกฎแห่งกรรม law of karma และกฎของไตรลักษณ์อยู่ เรายังอยู่ในสังสารวัฏยังอยู่ในภพ ทั้งสามนี้ จะต้องระมัดระวังให้ดี จะคิดจะพูดจะทำอะไรให้เป็นกุศลธรรมกันแล้วกัน นี่เป็นสิ่งที่จะต้อง บอกลูกหลานตั้งแต่เล็กๆอบรมบ่มนิสัยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งให้มันฝังใจ อยู่ในใจ นี่เป็นสิ่งที่จะต้องอบรมสั่งสอนกันนะจ๊ะ อย่าไปเกรงใจลูกสักกระทั่งเป็นลูกบังเกิดเกล้าของนั้น ต้องอบรมต้องสอน แล้วก็อย่าไปสนใจก็จะโกรธจะเคืองไงเนี่ย แต่ว่าต้องมีศิลปะในการถ่ายทอด ดูเวลาและอารมณ์ของเขาก็แล้วกัน ก็ถ่ายทอดกันให้ดีนะจ๊ะ